สาเหตุหลักคิมเบอร์ลี่ประกาศขายบ้านที่นครนายกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นว่าที่เจ้าสาวคนสวยที่หลายคนต่างแสดงความยินดีกับเธอสำหรับคิมเบอร์ลี่หวานใจหมากปริญ ซึ่งหลายคนทราบกันแล้วล่ะค่ะว่าสาวคิมเบอร์ลี่ได้ประกาศขายบ้านที่จังหวัดนครนายก โดยหลายคนก็ตั้งคำถามสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ โดยล่าสุดสาวคิมได้ออกมาชี้แจงผ่านสื่อแล้วล่ะค่ะว่าสาเหตุที่ขายเพราะตลอดระยะเวลา สาม ปีที่สร้างเสร็จ เราไม่มีเวลาไปดูแลเลย และเราก็มีบ้านที่กรุงเทพด้วย ส่วนตัวรู้สึกชอบบ้านที่กรุงเทพ รู้สึกใจหายเหมือนกันที่ต้องขาย ตอนนี้มีคนติดต่อมาเยอะมาก แต่แค่ถามข้อมูลคงกำลังตัดสินใจ ถามต่อจะกลัวเรื่องราคาไหม ก็สมกับราคาแน่นอนค่ะ เป็นที่ที่ติดภูเขาใกล้เขาใหญ่วิวดี อากาศดี